วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายสิ้นวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำ เลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
ทุกสิ่งกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้งี
ก็ไม่ด เท่ามีธรรมประจำใจ
ไกล เห็นวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ทิ้งดาบไม้แห่งไหลหลีงบำเพ็ญทุกรกิริยา
วันนี้ เรามีธรรมะ
แค่นี้กายจงอยู่น้อยร่อีงรอยสุดสมเมตา
เรามาพบพระศึกษาชีว ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
แล้วจึงได้รู้ว่า
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ไม่ใช่ ทางสู่
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ทางที่จะ
ธัมโมหะเว รักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ที่
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ลง
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
และ
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี
จะมาก
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคนในช่วงวันหยุดนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะได้พักผ่อนทางด้านร่างกาย อย่างเต็มที่บางท่านบางคนก็ไป พักผ่อนทางด้านจิตใจด้วยได้พักผ่อนทางด้านร่างกายและจิตใจ ทำให้ได้ มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นเรียกว่ามีพลังที่พร้อมจะปฏิบัติงานในวันต่อไปแต่บางท่านบางคนนี่ ไปพักผ่อนนี่กลับไป เสียเรี่ยวเสียแรงเสียเงินเสียทองก็มี เช่นไปจัดปาร์ตี้สังสรรค์กินเหล้าเมายา ถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลก็มี รายหนึ่งบอกว่าไปพักผ่อนก็ไปร่วมงานปาร์ตี้นี่แหละ ถูกทำร้ายร่างกาย อีกรายหนึ่งถูกหาม ถูกหามเข้าโรงพยาบาลเพราะอะไร เพราะดื่มมากและก็ช็อกในที่สุดเนี่ยเรียกว่าเป็นการพักผ่อนที่เพิ่มโทษเพิ่มพิษเพิ่มภัยให้กับตัวเราเอง เราเข้าใจผิดที่ว่าการพักผ่อนคือการ ดื่มคือการไปจัดปาร์ตี้สังสรรค์อะไรกันหากำไรชีวิต แทนที่จะได้กำไรเรากลับขาดทุน เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดูดีๆใช้ปัญญาพินิจพิจารณาว่าการพักผ่อนอย่างไรทำให้ เราได้กำไรชีวิตอย่างแท้จริง ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วย ประสาทอวัยวะส่วนต่างๆไม่ได้พักจริงๆจิตใจก็มีความกระปี้กระเป๋านะพร้อมที่จะปฏิบัติงานสู้งานต่อไปอย่างนี้ หลายท่านหลายคน ก็เข้าวัดนี่เข้าวัดไปปฏิบัติธรรมไปทำบุญไปอยู่มุมสงบเงียบๆนะทำจิตทำใจให้สงบนะเกิดพลังจิตใจได้พักผ่อน บางคนอาจจะบอกว่าโอ้มันคร่ำครึเกินไปหลวงตา คร่ำครึนะ คร่ำครึแต่ว่ามันไม่คร่ำคร่า คือมันมีคุณค่าจริงๆนะถ้าเราไปอยู่ในที่สงบสงบ ไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนานะไม่อยากสวดมนต์ก็ได้ไปนั่งสงบสงบฟังครูบาอาจารย์ให้คำแนะนำ ดีๆในการ ดำเนินชีวิตนะบางครั้งบางทีบางคนมันก็หลงสติบ้างเผลอสติบ้างมีใครมาตักมาเตือนยื่นมือเข้ามาดึงขึ้นสู่ฝั่ง อย่างนี้เราก็ จะข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ นะและก็สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการอยู่ร่วมกันนี่เราจะต้องมีการพลัดพรากจากกันด้วยเราต้องเตรียมความพร้อมไว้กับสิ่งเหล่านี้หรือบางครั้งบางทีก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็รู้จักให้อภัยกันนะการให้อภัยนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราอยู่ในสังคมเราจะต้อง ฝึกให้อภัยเป็นการบำเพ็ญทานโดยไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลย แล้วก็เป็นการลบความร้าวฉาน ทางด้านจิตใจซึ่งกันและกันนะก่อให้เกิดสันติสุขอย่างดีเลย นะและว่าเป็นการเจรจา ทางทูตเขาเรียกว่าทูตสันทวไมตรีก็คือเจรจา อภัยต่อกันนะไม่ถือโทษโกรธเคืองกันแล้วจับมือกัน จับมือกันอย่างเรื่องพระเวสสันดรชาดกที่หลวงตากำลังเล่ากำลังงวดเข้าทุกทีทุกทีแล้วนี่ ถึงกันที่12แล้วกันที่12ในการอะไรท่านทั้งหลาย กันฉะกษัตริย์ เอาไปฉะทำไมกษัตริย์ฉะตัวนี้แปลว่า6ไม่ใช่แปลว่าฉะปาดะอะไรอย่างนั้น แต่ว่าแปลว่า6เป็นภาษาบาลีเอกะ1ทวิ2ตี3จตุ4ปัญจ5ฉะนี่6ฉะกษัตริย์ก็คือกษัตริย์6พระองค์ กันฉะกษัตริย์บางทีเขาเรียกว่ากันสอกษัตริย์ กันสอกษัตริย์อันนี้ก็มีเป็นสอเสือ นะ บางทีก็ออกเสียงว่ากัน ฉะกษัตริย์ กันฉะกษัตริย์นี่แหละนะก็แปลว่ากษัตริย์6พระองค์ กัญชกษัตริย์นี้ประดับประดาไปด้วยพระคาถา36พระคาถา36พระคาถาก็พระคาถาน้อย รองลงมาจากกันที่1กันทศพร19พระคาถา ใครบูชากันนี้จะเกิดในภพในชาติใดๆจะสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการ อายุมั่นขวัญยืน วรรณะผ่องใสวรรณะผิวพรรณผ่องใสมีออร่า ไม่ต้องกินยาไม่ต้องกินยาฟอกขาวให้ร่างกายมันขาว แต่ว่าทำบุญนี่แหละนะบูชากันฉกษัตริย์นี่แหละ จะทำให้มีวรรณะผิวพรรณผ่องใส สุขะมีความสุขกายสบายใจพละมีพลานามัยเข้มแข็งแรงเจริญเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะ การบูชา กันฉกษัตริย์36พระคาถาเนี่ย และก็ท่านก็กล่าวถึงว่าพระเจ้ากรุงสนชัยนี่พร้อมแล้วที่จะ ยกกองทัพ ไปปราบศึกไม่ใช่ไปรับพระเวสสันดรคืนเพราะว่าได้ฟัง จากหลานพระนัดดาทั้งสองกันหาชาลีเล่าให้ฟังแล้วว่า พระเวสสันดรพระนางมัทรีลำบากเหลือเกินอยู่ในป่ากินแต่เผือกผลหมากรากไม้ต่างๆสัตว์สาวาสิ่งยุงอะไรต่างๆก็เยอะ ลำบาก จริงๆอยู่ป่าอยู่กับธรรมชาติมันดีเนาะมันดีสุขภาพจิตดีแต่ว่าอาจจะเงียบสงบไกลจากผู้จากคนวิเวกวังเวงนะ พระเจ้ากรุงสนชัยพระนางผุสดีก็ มีมติแล้วจะยกทัพยกทัพยกกองทัพพลช้างพลม้า พลรถพลเดินเท้านะ หลายแสนนะหลายแสนทั้งชาวบ้านชาวเมืองที่ให้อภัยแล้วแก่พระเวสสันดรเข้าใจแล้ว นะเข้าใจว่าที่พระเวสสันดรทำไปนั้นไม่ได้ทำไปด้วยจิตคิด ที่ประกอบด้วยความโลภความโกรธความหลงแต่ว่าทำไปเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง และท่านตั้งใจที่จะบำเพ็ญเพียรเพื่อโพธิญาณ อันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่แก่มวลมนุษยชาติในอนาคตข้างหน้า ประชาชนพลเมืองพร้อมยกทัพไปนะ ใช้เวลาในการเดินทัพนะเดินทัพถึง1เดือน23วันนะใช้เวลา1เดือน23วัน ยกทัพไปถึง ป่าเขารำเนาไพรเข้าไปนะโดยมี ชาลีกุมารเป็นผู้นำทางเข้าไป ก็ยังไม่ขึ้นไปบนภูเขาทันทีบนเขาวงกตทันทีอยู่ เชิงเขาก่อน พระเวสสันดรได้ยินเสียงคล้องเสียงกลองอึกระทึกครึกโครมมาก็ พานางมัทรีขึ้นไปหลบเหมือนกันว่าอ๋อสงสัยจะมีข้าศึกอริราชศัตรูมาจับเราหรือเปล่าเขาไปรบเอากรุงศรีพี ชนะแล้วนี่มาจับพระเวสสันดรจะไปประหารชีวิตหรือเปล่าเนี่ย พากันขึ้นไปบนยอดเขาแล้วก็มองดูโอ้มองดูมองดูมองดู ตายแล้วคราวนี้เราคงไม่รอดแล้วพูดกับพระนางมัทรีพระนางมัทรีก็บอกว่าดูทหารทั้งหลายนี่ที่แต่งตัวมาเหมือนไม่ได้ไปรบนะคงจะเป็นทหารประเทศเราละมั้งเสด็จพี่เขาคงจะมารับเราหรือเปล่าสงสัยพรที่พระอินทร์ให้ท่านนะคงจะประสบผลสำเร็จแล้วละ พระนางพร้อมด้วยพระเวสสันดรก็กลับมาที่อาสมมานั่งรออยู่ พระเจ้ากรุงสนชัยพร้อมด้วยพระนางผุษดีและก็กันหาชาลีทหารทั้งหลายอำมาตย์ทั้งหลายก็ปรึกษาหรือกันว่าเราจะขึ้นไปอัญเชิญยังไงพระเจ้ากรุงสนชัยว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปก่อนต่อจากนั้นก็ให้พระนางผุษดีขึ้นไปต่อจากนั้นก็กันหาชาลีแล้วก็อำมาตย์ราชบริพารทั้งหลายก็ให้ขึ้นไปทีหลังไปอัญเชิญพระเวสสันดรนะก็ขึ้นไปนะขึ้นไป พระเวสสันดรก็ต้อนรับนะต้อนรับแล้วก็สอบถามข่าวสารทุกข์สุขดิบของพระเจ้ากรุงสนชัยถามหาพระนางผุษดีนะ ต่างถามสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน แล้วก็พระนางผุษดีก็ขึ้นไปพระกันหาชาลีกุมารก็ขึ้นไปร้องห่มร้องไห้ เจอกันไม่ได้เจอกันนานเนี่ย7 เดือนเนาะ7 เดือนที่พระเวสสันดร มาอยู่เขาคีรีวงกตเป็นเวลาถึง7 เดือน ร้องห่มร้องไห้และดีอกดีใจนะไม่ใช่ร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกนะดีอกดีใจ ท้าวสักกเทวราช เห็นเป็นโอกาสอันเป็นมงคลอย่างนั้นเพราะต่างทั้ง6กษัตริย์ได้เจอกันข้าทาสบริวารทั้งหลายขึ้นมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ดีอกดีใจขออัญเชิญพระเวสสันดรกลับบ้านกลับเมืองเถิดพระเจ้าข้ากลับไปครองบ้านครองเมืองเหมือนเดิม ก็ ให้มี บันดาลให้เกิดฝน ฝนตกลงมาฝนโบกขรพรรษตกลงมาเจิงนองไปหมดให้ผู้คนหาก็ชุ่มชื้นเบิกบานฮะฝนตกนี่มันก็เกิดความชุ่มชื้นเบิกบานป่าทั้งป่าก็มีความแต่ความชุ่มชื้นเบิกบานสัตว์สาวาสิ่งก็ดีอกดีใจนะเห็นไหมเวลาเรามีความดีใจเกิดขึ้นด้วยสิ่งที่เป็นมงคลนะสิ่งที่เป็นมงคลมาเจอกันนี่มันทำให้ เทวาอารักษ์ทั้งหลายก็พลอยอนุโมทนาไปด้วย เนี่ยเรียกว่าหกกษัตริย์ก็มาเจอกันเทวาอารักษ์ทั้งหลายก็ต่างอนุโมทนา ข้าทาสบริวารทั้งหลายเสนาอามาตย์ทั้งหลายก็ดีอกดีใจนะ นี่แหละท่านทั้งหลายการที่คนเราพลัดพรากจากกันนี่ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะมาเจอกันมันก็แสดงน้ำจิตน้ำใจอันดีงามยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กัน เรียกว่า จากกันตอนมีชีวิตอยู่นี่ จากกันด้วยน้ำใจนะด้วยน้ำใจมาเจอกันก็แสดงน้ำจิตน้ำใจที่ต่อกันแต่ว่าถ้าจากกันตอนวันตายมีแต่น้ำตานะทีเนี้ย มีแต่น้ำตาให้กันเท่านั้นเลยร้องห่มร้องไห้แหละทีนี้ ไปเผานี่หลวงตาเคยเห็นแล้วในงานฌาปนกิจศพลูกหลานญาติมิตรร้องไห้คุณพ่อต่อการจากไปของคุณพ่อคุณแม่นะในยามดีๆไม่เคยแสดงน้ำจิตน้ำใจต่อกันเลยนะแต่ว่าพอฌาปนกิจพอเผาแล้วนี่จะมาร้องห่มร้องไห้นี่แหละท่านบอกว่าจากกันยังมีชีวิตอยู่จากด้วยน้ำใจแต่จากกันวันตายด้วยน้ำตานะด้วยน้ำตาและก็ที่สำคัญอย่างยิ่งการให้อภัยต่อกันนี่ เป็นการบำเพ็ญบุญอย่างมหาศาลคือการบำเพ็ญทานมันมีอยู่3อย่าง อามิสทานการให้วัตถุสิ่งของธรรมทานการให้ธรรมะ การให้ข้ออรรถข้อธรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นแล้วก็อภัยทานนี่สำคัญอย่างยิ่ง อภัยทานจะตัดเสียซึ่งความร้าวฉานในครอบในครัวถ้ามีการ โกรธเคืองซึ่งกันและกันไม่พอใจซึ่งกันและกันมองหน้ากันไม่ติดก็ให้อภัยต่อกัน ก็จะลบความร้าวฉานยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันเหมือนเดิมเนี่ยการให้อภัยมันดีอย่างนี้ นะในประเทศไทยของเราเนี่ยวัฒนธรรมไทยจึงมีข้อหนึ่งบอกว่าให้รู้จักขอโทษนะเมื่อทำผิดก็ขอโทษขอโทษนะครับขอโทษนะคะพ่อขอโทษนะลูกก็ขอโทษด้วยนะที่ลูกเป็นเด็กไม่ดีอะไรนี่คุณพ่อคุณแม่ก็อภัยให้โทษอภัยให้ลูกๆหลานๆทั้งหลายนะที่ประพฤติปฏิบัติไม่ดีลูกๆหลานๆก็ปฏิบัติดีต่อพ่อแม่เหมือนเดิมนะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งและก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อคนเรานี่ทำผิดพลาดอะไรต่างๆแล้วนี่เมื่อรู้จักปรับปรุงตัวเองใหม่นี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะไม่มีใครในโลกที่มีความผิดพลาดไม่มีความผิดพลาดเลยเหมือนพระเวสสันดรท่านรู้ว่าท่านประพฤติผิดนะแต่ว่ามันอาจจะถูกแต่ว่าไม่มันถูกต้องแต่ว่ามันไม่ถูกใจประชาชนพลเมืองพลเมืองก็เลยขับไล่ท่านออกจากบ้านจากเมืองท่านก็ยอมรับแต่ว่าเมื่อเข้าใจกันแล้วเขาให้อภัยท่านก็ยอมจะปรับปรุงตัวเองใหม่ไม่ทำอะไรให้ผิดใจกับประชาชนพลเมืองทั้งหลายอันนี้ก็เป็นแนวทางในการบริหารบ้านเมืองของผู้บริหารผู้เป็นหัวหน้าทั้งหลายว่า ทำอะไรนี่บางครั้งบางทีนี่มันอาจจะไม่ถูกต้องอย่ายึดแต่ความถูกต้องตลอดมันก็ไม่ได้บางทีต้องอาศัยความถูกใจของ บางสิ่งบางเรื่องด้วยแต่ว่าจะถูกใจตลอดก็ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะต้อง มีความถูกต้องเป็นหลักแต่ก็อย่าไม่ให้ขัดใจกับผู้คนทั้งหลายนะในสิ่งที่มันถูกต้องจริงๆ เช่นการดื่มเหล้าเมายาอาจจะถูกต้องอาจจะชอบอาจจะถูกต้องว่างดเว้นนะงดเว้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่บางคนนี่ก็อาจจะชอบในการดื่มก็ให้ดื่มบ้างนิดๆหน่อยๆแต่อย่าให้จนเมาจนหัวราน้ำเลยอย่างนี้มันก็ไม่ไหวเสียงานเสียการเสียเวลาเสียสุขภาพเพราะฉะนั้นในกัณฑ์ของชะกษัตริย์ปราบราไปด้วย36พระคาถาก็จบลงด้วยประการฉนี้แล้วก็ได้ข้อคิดเตือนจิตตันเตือนใจหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ในการฟังเทศมหาชาติกัณฑ์ ฉกษัตริย์ซึ่งเราก็ได้เห็น กษัตริย์ทั้ง6ได้พบปะเจอกันแล้วก็มีฝนโบกขรพรรษลังลงมานี่เรียกว่าคนดีเทวดาก็อนุโมทนาบุญด้วยธรรมะสวัสดีเจริญพร